สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอบคุณสตรีโอกาสวันสตรีสากล เที่ยงวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าว ณ ลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน โดยวันนี้มีสัตบุรุษมาร่วมสวดภาวนากว่า ห้าหมื่น คน
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Il Vangelo di oggi ci presenta l'episodio della cacciata dei venditori dal Tempio
สำหรับ พระวรสารวันนี้เป็นเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูเจ้าทรงขับไล่พวกพ่อค้าออกจากพระวิหาร
come un gesto profetico, tanto che alcuni dei presenti
พร้อมตรัสว่าอย่าทำบ้านของพระบิดาให้เป็นตลาด
domandarono a Gesù: ma dite,
ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปันพระวรสารตอนนี้ว่า
quale gesto ci mostri
ที่พระเยซูเจ้าตรัสว่าจะทำลายพระ
per fare queste cose?
วิหารนี้และจะสร้างขึ้นใหม่ภายในสาม
Ma chi sei tu
วันนั้น
per fare queste
เราทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าพระองค์ ทรงหมายถึงการสิ้นพระชนม์และ
Distruggete questo tempio
การกลับคืนพระชน
e in tre giorni lo farò risorgere.
ชีพของพระองค์ นี่แสดงให้เห็นถึงความสว่างของการเสด็จกลับคืนพระชนชีพ
Gli replicarono:
และการเสด็จกลับคืนพระ
questo tempio è stato costruito in quarantasei anni
ชนชีพของพระองค์ นี้ จะกลายเป็น จุดพบกันระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์
e tu in tre giorni lo farai risorgere? Non avevano compreso che il Signore si riferiva al tempio vivo del suo corpo, che se questo in tre giorni.
ตลอดเทศกาล มหาพรต ซึ่งเรากำลังเตรียมตัวก้าวสู่เทศกาล ปัสกานี้
Quando poi
เป็นช่วงเวลาที่เราจะ
fu risuscitato dai morti, annota l'Evangelista,
ได้รื้อฟื้น คำมั่นสัญญาแห่งศีลล้างบาป
i suoi discepoli
พ่อจึงอยากจะเรียกร้องเราแต่ละคนให้ติดตามพระเยซู
si ricordarono
เจ้า เพื่อ
che aveva detto questo,
เราจะได้พบกับพระเจ้าในตัวเรา และผ่านทางการ
credettero alla scrittura e alla parola detta da Gesù.
เป็นประจักษ์พยานของเรา
In effetti,
อย่างไรก็ตามการที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้
questo gesto di Gesù
นั้น
e il suo messaggio
เราจะต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราจะให้พระเจ้าเข้ามาชำระล้าง
capiscono pienamente alla luce della sua Pasqua,
จิตใจของเรา ให้บริสุทธิ์ หรือเปล่า เราจะยอมให้
primo annuncio della morte e risurrezione di Cristo.
พระองค์ชำระล้างการบูชาวัตถุสิ่งของที่เรา กำลังประพฤติอยู่หรือไม่
Il suo corpo
ทั้ง ทัศนคติแห่งความโลภ
costruiamo a Dio un tempio nella nostra vita
จิต รมทางโลก การอิจฉา ริษยา
e così lo rendiamo incontrabile
ความเกลียดชัง หรือว่าการติฉินนินทาผู้อื่นพระ เยซูเจ้าไม่ได้ทรงชำระล้าง
per tante persone che, trovi, che troviamo sul nostro,
จิตใจเราด้วยการทุบตี แต่พระองค์ทรงชำระพระวิหารของพระองค์ในตัวเราทุกคนด้วยความอ่อนโยนด้วยความเมตตา
cioè quegli atteggiamenti di cupidigia,
และด้วยความรัก
gelosia, mondanità, invidia, odio.
Quell'abitudine di chiacchierare
ในทุกมิสซาที่เราร่วมเฉลิมฉลองกันด้วยความ เชื่อนั้น
espellere gli altri
จะทำให้เราเติบโตขึ้น
gli permette di fare pulizia di tutti i comportamenti
ประหนึ่ง ว่าเป็นพระวิหารอันทรงชีวิต ของพระเจ้า ดังนั้นขอให้เรายอมให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของ
di pulizia
เรา
nel mio cuore.
เข้ามาสู่ครอบครัวของ เราและเข้ามา
Oh Padre, io ho paura che mi bastoni,
สู่จิตใจของเราด้วย
ma Gesù bastona mai. Gesù farà pulizia con tenerezza,
จากนั้นพระองค์ทรงทักทายไปยังผู้หญิงทุกคนเป็นพิเศษในโอกาสที่วันที่
più paziente, più tenero. Una preghiera
แปดมีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล
e una benedizione particolare per tutte le donne qui presenti in piazza e per tutte le donne.
และทรงขอบคุณ บรรดาสตรีทุก คนด้วย ที่ได้ทำ หน้าที่เป็นประจักษ์พยานถึงพระเจ้าและทำงานรับใช้พระศาสนจักรเสมอมาเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าที่ของการให้กำเนิดบุตร
Un saluto. A tutti auguro una buona domenica. Per favore, non dimenticate di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ Thai Catholic News สำหรับวันนี้สวัสดีครับ